คลิปใหม่แตงโมท่าทางคล้ายกำลังถ่ายแบบ แถมแชทกระติกมีพิรุธ ล่าสุดหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยได้นำคลิปใหม่ของดาราสาวแตงโมมาเปิดเผยเป็นครั้งแรก งานนี้เลยเกิดประเด็นใหม่ขึ้นมามากมาย หนึ่งในนั้นคือเรื่องท่าทางของเธอที่ปรากฏในคลิป เพราะดูเหมือนสาวแตงโมกำลังจะโพสท่าถ่ายแบบ มีการเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆ และพยายามจัดสรีระให้อยู่ในท่าทางที่สวยที่สุด ทำให้ชาวโซเชียลต่างพากันคิดว่าหรือดาราสาวจะถูกหลอกให้มาขึ้นเรือเพื่อถ่ายงานหรือไม่ พร้อมกันนี้ยังได้นำหลักฐานประกอบความน่าจะเป็นในข้อสันนิษฐานว่าถูกหลอกมาถ่ายงานด้วย ซึ่งเป็นแชทที่หนุ่ม กรรชัยเคยเอามาเปิดในรายการ เป็นการพูดคุยกันระหว่างปอกับกระติก และอีกแชทเป็นการคุยกันระหว่างกระติกกับแตงโม โดยหลายอย่างดูมีพิรุธดังความคิดเห็นดังนี้ มีบอกไหมเรื่องกินข้าวในไลน์วันที่ออกโหนกระแส นัดตั้งแต่ สิบหก แตงโมรีบกลับจากภูเก็ต ถ้าไม่บอกมีงาน แตงโมคงไม่กลับแน่ๆ ซึ่งเรื่องดังกล่าวเป็นแค่เพียงความคิดเห็นของชาวโซเชียลเพียงเท่านั้น ต่อจากนี้ทุกคนที่ตามข่าวทำได้เพียงแค่ติดตามการแถลงของตำรวจเท่านั้น เพราะอ้างอิงจากคำพูดของทนายเดชาบอกว่าทางชุดสืบสวนจะแถลงปิดคดีหลังจากเทศกาลสงกรานต์ เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ